เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนวิธีการตีคู่หรือว่าดับเบิลนะครับ ว่าวิธีการวนการออกทำยังไงไปดูอ่ะลูกเปิดเกมนะครับเซิร์ฟไปคุมหน้า คนหลังมีหน้าที่บุก อึ๊บ บุกมา อึ๊บ เตรียมแยกอึ๊บปั๊บไป วางแล้วคุมหน้าอ่าวางแล้วคุมหน้า อ่า ตบต่อเนื่อง ตบต่อเนื่องบอมคุม ปั๊บวางแล้วตามหน้าด้วยอึ๊บคุมไป อ่ะแยกแยกแยก อ่ะเมื่อไหร่ที่เขาเซฟหรืองัดแยกเลยอึ๊บ แยกเลยแยกเลยอึ๊บ อึ๊บบอมคุมหน้า ปั๊บบุก ปั๊บตามด้วยอึ๊บ วิธีวนนะครับเมื่อไหร่ที่เราเป็นฝ่ายวางลูกเราจะต้องเป็นคนคุมหน้าส่วนคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมีหน้าที่บุกมีหน้าที่คุมเกมแดนหลังเมื่อไหร่ที่ลูกเลยไปหาคนหลังถ้าคนหลังวางคนหลังก็ต้องรีบเข้ามาคุมด้านหน้าวิธีการแยกดูยังไงเมื่อไหร่ที่คู่ขาเราเซฟหรือว่างัดเราจะแยกทันทีตีดับเบิลไม่ยากนะครับไปลองฝึกทำกันดู